ตอนนี้เรากำลังจะไลฟ์สดนะครับ ประกาศผลรางวัลของงานประกวด งานประกวดอะไรนะพี่ท็อป
ออนไลน์ครับออนไลน์ชมชมชมชิมนำเสนอศิลปศาสตร์ลายสัก
ท็อปชิมชิว อ๋อ ชมชมชิมนำเสนอศิลปะรอยสักนะครับเป็นการประกวดผ่านออนไลน์นะ
ศิลปะลายสักลายสัก
เพราะว่าช่วงนี้มันมีโควิดสิบเก้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็เลยไม่สามารถที่จะ
มายังครับมายังครับมาแล้วใช่ไหมครับ
จัดงานประกวดเหมือนเมื่อก่อนได้
ขอเชิญพี่มิมครับผม พี่ mimptattoo ครับ
ได้ตัดสินงานประเภทปลาคาร์ฟนะ ก็คือพี่เขาให้โจทย์ว่าให้สักงานปลาคาร์ฟมาประกวด แล้วก็จะเป็นอะไรก็ได้คือให้อิสระเต็มที่แต่หลายๆคนก็ทำมาในรูปแบบเป็นปลาคาร์ฟแบบอ่า Japanese ซึ่งจริงๆแล้วพี่เขาไม่ได้จำกัดตัดสินกันแบบออนไลน์ไลฟ์สดไปเลยนะเรียกว่าผมได้เห็นผลงานก่อนที่จะตัดสินแค่นิดหน่อยนะแล้วก็ดูอีกทีคือตอนตัดสินแล้วก็ให้คะแนนเลย ที่หนึ่งที่สองเนี่ยจะ กล้าที่จะใส่ไอเดียลงไป กล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำส่วนที่สามเนี่ยค่อนข้างจะมีทักษะการทำงานที่ดี แต่ว่ารูปแบบเดิมๆไปหน่อย แต่ไม่ได้บอกไม่ดีนะครับ ก็คือ ทักษะของที่สามเนี่ยดีเลยลงไป ผมก็เลยคิดว่างานประกวดในอนาคตเนี่ย อ่ามันคงจะไปในทางเรื่องไอเดียมากกว่าเรื่องทักษะแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทักษะใครๆก็ฝึกได้เนาะแล้วก็แวะมากินข้าวเป็นร้านราเมงร้านโปรดที่อยู่ตรงนี้นะ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะไป พาไปดูเบื้องหลังการถ่ายคลิปสอนแบบออนไลน์ที่ผมทำขึ้นนะครับ ยังไงก็ขอรีวิวร้านราเมงก่อนแล้วกันนะ อืม
โชว์ไข่ต้มหน่อย ไข่ต้มน่ากินมาก
เป็นไข่ต้มแบบเรียกว่าไข่เค็มนิดนึงอ่ะ
ซัดเลยค่ะ
Yummy faces, let's go.
วันนี้ผมก็จะมารีวิวว่า
โอ้
ชุดเด็กมีขนมอะไรไม่ใช่ มีข้าวอะไรมั่ง ก็คือจะมีราเมงแล้วก็ข้าวผัด แล้วก็ เส้นราเมงโดยที่ไม่มีน้ำซุป
มีหลายคนที่สนใจคลาสเรียนออนไลน์ของผมแล้วก็ขอดูตัวอย่างคลิปสอนนะฮะ ผมก็เลยตัดมาให้ดู สี่ นาทีจากตัวเต็มความยาวทั้งหมดครึ่งชั่วโมงครับ เมื่อกี้เป็นภาพเบื้องหลังการ จัดอุปกรณ์ set up เพื่อถ่ายคลิปสอนออนไลน์นะครับจะมีกล้องทั้งหมด สาม ตัวนะ ก็คือมีซูมเข้า มีถ่ายเจาะตรงมาที่พูด แล้วก็มี top view ก็ในหนึ่งคลิปที่ผมทำลงในออนไลน์ของผมเนี่ยประมาณ สิบ กว่านาทีถึงอาจจะ ยี่สิบ นาทีนะ ใช้เวลาถ่าย ประมาณ สองถึงสาม วันนะ ก็เรียกว่าเหนื่อยมากนะ เพราะว่าเราจะต้องอ่าคัดเฉพาะเนื้อเนื้อ เพื่อให้คนดูเนี่ยเหมือนกับว่าเข้าใจได้โดยง่ายนะครับ วันนี้เราจะสักรูปนกฟินิกซ์รูปนี้นะครับ ที่ผมเลือกนกฟินิกซ์รูปนี้เพราะว่าไม่ค่อยยากไม่ซับซ้อน เวลาเราฝึกเลือกรูปแบบที่ง่ายที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เริ่มแรกก็ ผมจะ draft นะครับ งานนี้ผมใช้เข็มห้านะครับจริงๆแล้วเวลาสักจริงเราควรจะใช้เข็มสามแต่สำหรับคนที่ฝึกหัดสักใหม่ๆเนี่ยเราใช้เข็มใหญ่ขึ้นมานิดนึงมันจะลงเส้นได้ง่ายกว่าเข็มเจ็ดของยี่ห้อ Mega Tattoo นะครับเป็น อี แซด รุ่นเรียกว่าคุณภาพดีแล้วกัน วี เอส อยากรู้ว่าเลือกใช้เข็มชนิดไหนเพราะอะไรแล้วก็น้ำยารอบลายก็คงต้องมันมาดนะปกติผมก็ไม่ค่อยได้สักหนังเทียมนะผมก็จะไม่ไม่ได้มีความชำนาญในการที่จะ แปะลงไปบนหนังเทียมอ่ะส่วนนี้หลุดแต่ขอ ทาบลงไปใหม่ ผมปล่อยเข็มออกมาประมาณสองมิลนิดๆนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากส่วนหางก่อนเลยแล้วกัน เวลาสักจริงๆผม
I can be there. You at time. You be there.
ช่วงกลางวันก็ค่อนข้างจะยุ่งนิดนึงเพราะว่าพี่เอนะครับเป็นพี่ที่ผมรู้จักนานแล้วสมัยที่เราเคยไปทำงานที่เกาหลีด้วยกันซึ่งก่อนหน้านี้เขาจัดงานที่จังหวัดนครปฐมนะฮะทำมาสองปีแล้วแต่ว่า ปีนี้มันมีโควิดก็เลยทำให้งานประกวดไม่สามารถที่จะดำเนินไปได้ พี่เขาก็เลยทำมาเป็นทางออนไลน์ซึ่งก็แปลกแล้วก็ดีนะผมว่าบางทีเอ่อ เราเข้าไป ทุกคนไม่ต้องเดินทางกันมาแล้วเอาไว้พอสิ้นปีเราอาจจะสรุปด้วยกันไปเจอกันอะไรเงี้ยอย่าให้ คำตัดสินของผมนะฮะไปตัดสินชีวิตคุณเพราะว่านี่เป็นแค่หนึ่งงานประกวดเท่านั้นได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลมันไม่ได้บอกว่าอนาคตของคุณ จะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จนะขอให้มองแค่ว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่ที่เราได้เสนอ สิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักความเชื่อของเรารูปแบบของเรานะฮะจะแพ้ชนะก็ไม่เป็นไรผมอาจจะพูดเหมือนแบบว่าเออคิดได้นะจริงเมื่อสมัยก่อนตอนที่ผมประกวดอะเวลาที่ผมไม่ได้รางวัลอะผมก็โวยวายพอสมควรไปโวยวายที่บ้านนะไม่ได้ไปโวยวายต่อหน้ากรรมการนะนะแล้วก็ นั่นแหละก็เหมือนทุกคนนั่นแหละผมก็เครียดเหมือนกันก็ อยากได้นะแต่พอเวลาผ่านไปอ่ะผมเคยได้ที่หนึ่งเคยได้ Best of Show แต่มันก็อาจจะไม่ใช่งานที่ดีที่สุดของผมหรือว่าที่สิ่งที่ผมชอบอาจจะตกรอบเพราะฉะนั้นเราให้เกียรติเขาตัดสินก็จบแค่นั้นส่วนของเรามาตรฐานของเราชีวิตของเราก็เป็นอีกเรื่องนึงนะฮะแล้วก็ขอจบคลิปเท่านี้นะเพราะว่าเราถ่ายคลิปสอนกันไปค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วสำหรับหนึ่งวัน